มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสค่ะ ที่สหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรรัตนาพร ชิปแมน จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง และร่วมการถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานคือกัลยาณมิตรขวัญจิตตรีทิพย์ตวงศิลป์ จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์ จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม ส่วนกัลยาณมิตรอุดมน้อยมณี จุดธูปเทียนหน้ารูปผู้วายชน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์และพิธีและพิจารณาผ้าบังสุกุล และในโอกาสนี้ พระณัฐพล ณัฐวโร ได้เมตตาแสดงธรรม เพื่อเป็นกำลังในการสร้างเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี แก่ผู้มีบุญทุกท่าน และก็ได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ